สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับด่าน Climb and Jump Tower นะครับ เราไปดูกันว่าด่านนี้จะเป็นไง Let's go โอเค เริ่มต้นมาทำยังไงต่อ เฮ้ย นี่ปีก นี่คืออะไรอะโอเค กด เราต้องปีนขึ้นเอากด auto ได้ โอเค เฮ้ย ดูดิ มันดุกดิกดุกดิกน่ารักเกินคุณ โอเค ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มชักจะเหนื่อยแล้ว ขึ้นได้ช้าลงเรื่อยๆผมเพิ่งขึ้นได้ 2 กิโลนิดนิดเอง เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อย ครั้งแรกผมจะต้องขึ้นให้ได้ ตอนนี้ได้ 369 แล้ว ก็โอเคนะ เหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้ได้ 30,000 กว่าๆแล้ว ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวครับทุกคน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เราจะถึงกันแล้วดีใจอ่ะ โอเค ครั้งแรกเราก็จะต้องขึ้นให้ถึงที่สุดก่อนว่าเราจะใช้เวลาไปกี่นาที โอเค โอ้โห ผมใช้เวลานานอยู่นะปีนแบบช้าๆแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แต่เรามีเป้าหมายไงว่าต้องถึงไงครับ และเราก็ถึงแล้วเรียบร้อย นี่คืออะไร ได้ขนมปังฝรั่งเศสมา ได้เวลาเก็บถ้วย ตอนนี้ได้36,000แล้วก็ดีนะ ไป เก็บถ้วยดีกว่า เรียบร้อย ไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือทำแบบนี้ยังไงล่ะครับ ไม่กล้าลง เอ้ยเฮียเอ้ยน่ากลัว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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้อะโอเค ตอนนี้เรามีเงิน36,000แล้ว เยี่ยมไปเลย มีหรอจะพลาดไม่สุ่มไข่อย่างนั้นน่ะเฮ้ยต้องสุ่มสิ คนอย่างเรานะจะไปพลาดได้ยังไง เปิดตัวแรกได้ อุ้ยได้แมว epic ก็โอเคนะหุยตัวนี้ โอ้โหควาย มีตังค์แล้วเราก็ซื้อปีกสิครับ เรียบร้อย อีกอันนึง แล้วก็อีกอันนึง แล้วก็อีกอันนึง โอเค ตอนนี้ซื้อไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปปีนเขากันต่อ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปีนหอไอเฟลกันต่อดีกว่าไป let's go ครับ โอ้โห เร็วเร็วเร็ว รอบนี้เร็วมาก โอ้โห ปูดปาดเร็วมาก โอ้ย ดูดิมันดุกดิกดุกดิก โอ้โห น้องน่ารักมาก ตอนนี้ 32,000ละ ดุกดิกดุกดิก ตอนนี้เหนื่อยเหลือเกิน น้องเหนื่อยแล้ว 40,000 แล้วตอนนี้ก็ไปได้อีก ต้องไปอีก ต้องให้ขึ้นให้ได้ ต้องขึ้นให้ได้ โอเค เราใกล้จะถึงอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ตอนนี้มี 46,000 แล้ว เย้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว ติดอะไรอะ เย้ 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 ในที่สุดเราก็ถึงสักที อันนี้คืออะไร ได้นโปเลียนเหรอ อันนี้คืออะไร ชื่ออะไรอะไปเราได้มาแล้ว โอเค เราได้ถ้วยที่2แล้ว เย้ คุณนะเฮ้ย น่ากลัว โอ้ทางลง ถ่ายรูปสักหน่อย เรียบร้อย มีหรือเราจะไม่สุ่มไข่แล้วได้เงินก็ต้องสุ่มไข่สิ และปิดมาตัวแรกเลย ตัวไหนตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร แมว อุ้ยฟ็อก ตัวนี้น่ารักจัง เอ้ยสวยสวยสวยตัวนี้น่ารักน่ารักได้ได้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยัง อู้โอเคโอเคโอเคอุ้ยดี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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหเยี่ยม เค็มมากๆ เค็มเหลือเกิน โอเค ตอนนี้เราได้ตัวที่ดีมาพอสมควรเดี๋ยวเราไปเก็บเงินกันต่อดีกว่าทุกคน โอเค 31 ล้านแล้ว เยี่ยม ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอกระโดดลงดีกว่าปะ อู้ยเสียว โอเค เดี๋ยวเราซื้อปีกให้เหลือเงินน้อยที่สุดดีกว่า โอเค น่าจะซื้อได้ประมาณนี้ไหมโอเค นี่ซื้อไม่ได้ไปเก็บเงินกันต่อ มีหรือจะไม่สุ่มไข่ ไข่ฟองแรกเป็นไง อู้ได้ อือหือเค็มเค็มเค็มเลยเค็มเลย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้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  ได้อะไรได้อะไร โอ้โห โอ้เฮ้ย ขอดีดีเฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ เยี่ยม ขอรัวๆขอรัวๆยัง โอ้ยตัวนี้เท่ว่ะ ตัวนี้ <laughs> เจ๋งว่ะ สวย เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เจ๋ง โอ้90 ล้าน โอเคโหเรียบร้อย แล้วก็ได้ถ้วยที่3มาครอง ไปกระโดดโอ้ยน่ากลัว ถ่ายรูปไปหนึ่งที อัปเกรดปีกจะได้ปีกมีความเร็วขึ้น โอเค เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มกันต่อ เยี่ยม ได้มาแล้ว เก็บเงินต่อไปกันต่อครับทุกคน go go อันนี้คือจุด teleport เราต้องไปไหนกันต่อ อ๋อ มันเป็นที่ใหม่เหรอ เอ้ย Empire State น่าสนใจปะ เดี๋ยวเราเล่นให้แบบว่าได้เยอะที่สุด เดี๋ยวเราจบที่ Empire State ที่นี่ดีกว่าปะ Let's go ไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้ อุ๊ยกระโดดลงก่อน กดผิด กดผิดเมื่อกี้ นิดเดียว นิดเดียว ไม่เป็นไร แต่เราได้เงินมา 500 กว่า million ก็โอเคนะ แล้วก็อย่างแรกเลยคือ สุ่มไข่สิครับ รออะไร สุ่มไข่ครับ ตัวแรกเราจะเป็นอะไรกันครับ อุ้ย ได้ Gentleman Fox เฮ้ย ก็โอเคนะ ตัวแรกก็1 million เลย โอเคนะ โอเค เจ๋งๆ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราต้องมาสุ่มไข่ ใช่ครับ ตอนนี้มี2 million แล้ว เอาเงินไปทำอะไร สุ่มไข่สิครับ รออะไร ไปสุ่มไข่กันดีกว่าทุกคน let's go โอเค เดี๋ยวอย่างแรกเลยเราก็ต้องเอาไปซื้อปีกเพื่อจะได้เร็วยิ่งขึ้น ซื้อปีกตามขั้นบันได โอเค ตอนนี้ก็ เอ้ย โอเคได้อยู่ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราได้9 billion แล้วนะครับ กระโดดลงก่อน กระโดดลงก่อน เดี๋ยวเราเอาไปซื้อ ใช่ครับ ซื้อไข่ครับผม แน่นอน <laughs> ไม่พลาด ไม่พลาด ได้ตัว อุ๊ย โอ้โห ได้ตัวไม่ดีเลยอะแย่อะได้เงินเยอะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดใหม่นะ โอเค ไปกันต่อ let's go ทุกคน ไปไป โอเค ตอนนี้เราได้ 28 billion 29 แล้ว โอเค เราก็กระโดดลงครับ รออะไร รออะไรฮะ รออะไร ไปดีกว่า เรียบร้อยได้ 32 billion แล้วก็อย่างแรกก็ต้องทำสุ่มไข่ครับผม สุ่มไข่ เราจะพลาดกันได้ยังไงใช่ไหมแอะแอะโอ้โห ขอร้องเหอะ ขอตัวดีๆได้ไหม นานๆทีจะมีตังค์ อุ้ย โอ้โห ได้เจ้าเขียวได้เจ้าเขียว สวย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 โอเค ตอนนี้เรามีประมาณรวมกันแล้วได้ประมาณ 20 ล้านใช่ไหมก็โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเงินกันต่อดีกว่า ตอนนี้ผมได้ประมาณ 200 ล้าน billion แล้วโอเคนะ โอเค ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ไปครับไปครับ ซื้อปีกก่อน เอาปีกให้มันได้เยอะ เราจะได้ไปเร็วๆ เราก็จะได้เก็บเงินเยอะๆเนาะ มา ได้ตัวอะไร สภาพ สภาพ ขอดีๆ ขอร้องโอ้ย ได้ใส่ยาโอเค โอ้โห ได้ใส่ยาอีกแล้ว เจ๋ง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 อุ้ย ได้น้องเขียว น้องเขียวมาเยี่ยม โอ้โหได้ Magic Cat ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่ มาตอนนี้เราได้น้องเขียว 2 แล้ว Magician อีกหนึ่งก็มูลค่ารวมๆก็ประมาณ 40 กว่าล้าน โอเคนะ โอเค ตอนนี้ 800 billion แล้ว ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะ เยอะอยู่ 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 ไปกันต่อครับทุกคน ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะพอละ เตรียมตัวกระโดด landing เรียบร้อยเฮ้ย น่ากลัว อู้8888 billion อย่างนั้นเหรอ เจ๋งนะเนี่ย ผมคิดว่ารอบนี้ผมจะขึ้นที่สุดให้ได้เลย เพื่อที่จะไปเอาถ้วยนะ ผมยังไม่ได้ถ้วยเลยตอนนี้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วทุกคน ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ใกล้ถึงแล้วจะได้ถ้วยแล้วทุกคน เย้เราได้ 1.26 trillion เลยเหรอสุดยอดเลยอ่ะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ถ้วยแชมป์เป็นของเราเรียบร้อย ผมคิดว่าน่าจะกระโดดลง โอ้ยน่ากลัวเวอร์โอ้โหอุ้ย 1.32 trillion เลยเหรอ สุดยอด โอเค ตอนนี้เราได้ถ้วยที่ 2 เป็นทั้งหมด 10 แล้วก็กระโดดดีรออะไร โอ้ยน่ากลัวบรรยากาศไม่ไหว หลอนเกิน แล้วก็แชมป์ที่ 3 เรียบร้อย แล้วก็กระโดดโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยโอ้ยขนลุกขนลุก3.11 trillion สุดยอดไปเลย แล้วก็กระโดดแชมป์ที่ 4 แล้ว go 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 โอ้ย กระโดดแต่ทีเสียวไส้ทุกทีเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอเค ตอนนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้าย ผมคิดว่าน่าจะกระโดดรอบสุดท้ายแล้ว น่าจะอิ่มตัวแล้วสำหรับด่านนี้พอแล้วดีกว่า โอ้ยดุกดิกดุกดิกน่ารักเกิน <laughs> โอเค ตอนนี้เราถึงจุดสูงสุดแล้ว เรารับถ้วยแล้วก็พอกันดีกว่าสำหรับด่านนี้ สนุกอยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Roblox ด่านนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรก็โปรดติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย